แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้แต่ก็คิดว่าฉันไม่ใช่
วันนี้มีเพลงฟังนะคะ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็มีเธอเรื่อยไป
บริการพิเศษจากดารา
ในใจที่แสนนาน
ไม่ต้องการก็จะให้
ให้แบบง่ายๆด้วยนะ
เหมือนตอนนี้พี่ไม่ต้องการพี่ก็ยังจะรัก
ที่ฉันทำวันนี้มันอาจจะทำให้เธอได้รู้สึกดี
บอกที่สี่ทุ่มแล้ว
ตะโกนเข้าไปเลยปะ
ความรำคาญที่อยากจะขอเธอได้ฟังเอาไว้เพลงสุดท้ายที่ฉันอยากจะมอบให้ไป ออกมาจากใจและมีเพียงเธอผู้เดียวเท่านั้นโลกตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหา
นี่จะกลับจริงๆแล้วเหรอ
มาสู่ครั้ง
หาพี่นิว
ตอนนี้แต่รู้ดี
กับจริง สี่ทุ่ม
ไม่มีวัน
เดี๋ยวเธอเก็บของอะไรอีกก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะ
ต่อ ให้
หนึ่งปลาร้า
ฉัน ฉัน
ที่ไหนเนี่ย
จะรักเธอมากเท่าไหรแต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ
นี่ไงนี่ไง ฮะ
เพียงฟังใจ
หาอะไรนะ
หวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้คิดว่าฉันไม่ใช่
สงสารอ อ่ะ
ไม่เป็นไรก็มีเธอเรื่อยไปในใจที่แสนนานไม่รู้ว่านานเท่าไหรฉันจะลบเธอจากใจเราจะทำดีๆมันจะเลือนหายมันจะได้รักเธอ
พอเถอะ ออยสี่ทุ่มแล้ว มันปิดหอปิดสี่ทุ่ม
จ้ากับต้นหอมไม่ได้สี่ทุ่มอ่ะ
รู้แล้ว